สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านครับผมวันนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยครับผม วันนี้เรามาเปลี่ยนแนวตก ชิงหลิวกันครับผม นี่ก็เอาชิงหลิวมาคันหนึ่งแล้วก็ ตะกร้อหน้าดินคันหนึ่ง แล้วก็มี ตีแบบตุ้งติ้งหน้าดินอีกคันหนึ่ง เดี๋ยวเรามารอชมกันว่าวันนี้เราจะได้แต้มหรือเปล่า เดี๋ยวเรามารอชมกันเลยครับผม สำหรับวันนี้ก็ เราตีตะกร้อคันหนึ่ง แล้วก็ ตี แบบตุ้งติ้งเบ็ดสองตัวอีกคันหนึ่ง แล้วก็ วันนี้สิ่งที่ตั้งใจจะมาตกก็คือชิงหลิวนี่ครับ นี่ เดี๋ยวเรามารอดูกันว่า คันไหน ตกแบบไหนมันจะกินดีกว่ากัน เดี๋ยวเรามารอชมกันเลยครับผม เอาไปอยู่ มาแล้วตัวหนึ่ง แต้มแรกมาแล้ว นี่ครับชิงหลิวแต้มแรกครับผม ลูกพี่ มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมา มาแล้วอีกแต้ม ตัวที่สองแล้วครับผมชิงหลิว นี่ครับ เผลอไม่ได้เลยเผลอแล้วจมเลย
ใส่เป็ดสองตัวเลย
สองตัว ปลาลากเบ็ดลงน้ำเลย
ลงน้ำเลยครับ
ลงน้ำเลยเนี่ย
เจอป่ะล่ะ
ยังยังยังไม่ได้ตีหาดูเลย
มันจะขึ้นไหมเนี่ยพี่
มันน่าจะอยู่แถวนี้มันยังไม่ได้ไปไกลหรอก ต้องใช้ตะกั่วใหญ่ๆหน่อย โอ้ได้ตัวใหญ่ลากลงน้ำ มีเหยื่อปลอมอ่ะเหยื่อปลอมไอ้กระดีอ่ะตีดู ตีลาก เผื่อจะติด ตีถึงพื้นเลย ได้เปิดหน้าลอกไว้เหรอ
ลืมเปิดเลยดิ นึกว่ามีแต่ปลาเล็ก
ตรงนี้มันมันมีปลาใหญ่อยู่
จะตียังไงให้มันเกี่ยวเนี่ย จะเข้าต่อแล้วเหรอมันไม่ขึ้นเหรอพี่ด้ามก๊อกอ่ะ
มันจะลอยหรือเปล่า
น่าจะลอยนะด้ามก๊อกอ่ะ
น่าจะเป็นฝูงนี่แหละ น่าจะเป็นฝูงไอ้ปลานี่แหละ นวลจันทร์ มาแล้วครับนวลจันทร์ ยอดเลยตีตุ้งติ้งครับผม เมื่อกี้มันขึ้นน้ำตรงกลางเลยนะเมื่อกี้ น่าเป็นนวลจันทร์ ถ้ามันดึงเร็วน่าจะน่าจะไปไกลอ่ะ ถ้ามันโดดน้ำถ้ามัน เพราะช่วงแรกเบ็ดมันยังต้องลอยยังไม่ถึงพื้นอยู่แล้ว ตอนนี้เพื่อนสมาชิกตกปลา พอดีวางคันเบ็ดไว้ไม่ได้ เปิดหน้าลอกไว้ โดนปลาลากลงน้ำเลยครับผมตอนนี้ยังหาไม่เจอเลย เมื่อกี้ก็ช่วยตีหาแล้วยังยังหาไม่เจอเลยครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ตุ้งติ้ง ไม่อยู่อีก สองสามรอบแล้วครับ วัดไม่อยู่ตีตะกร้อ ไม่รู้คันมันอ่อนเกินไปว่าเดี๋ยวจะลองเปลี่ยนคันใหม่ ตุ้งติ้งเอาแล้วครับผม ให้มาอีกแต้มแล้วครับผม ตุ้งติ้ง มันได้เข้าปากครับ โดนหัว เบ็ดเข้าหัวเลย ก็จะประมาณนี้นะครับผม ตุ้งติ้งใช้เบ็ดสองตัว ตะกั่วลูกเล็ก ครับประมาณนี้ครับผม ตอนนี้ก็ตีแบบตุ้งติ้งได้ไปสองตัว ตกชิงหลิวก็ได้ไปสองตัว แต่ก็ยังไม่ได้สักตัวครับ วัดไม่อยู่สักทีหลายรอบแล้ว เดี๋ยวมารอชมกันต่อไปว่า เราจะได้แต้มเพิ่มหรือเปล่าตอน วันนี้ตีตะกร้อสงสัยจะ ไม่ได้สักตัวครับผม หลายรอบแล้วไม่อยู่ เดี๋ยว เรามารอดูอีกสักชั่วโมงหนึ่ง ว่าเราจะได้แต้มกลับบ้านหรือเปล่า สำหรับตะกร้อนะครับผม
ได้บางอย่างครับนาเนต
ไอ้สี่ห้าตัว
โอ้โหครับผมมันมาครับผม
ไปไหนอะ
เดี๋ยวลองดูกันครับว่าจะตรงไหนดี
อ๋อไม่ได้ห้องงานเหรอ
วันนี้ไม่ได้ทำครับ
อ๋อ เอากระชังก็ ชังก็เล็กเกิน ไปจะกลับพอดีเลย ตายแล้วครับผม นวลจันทร์ นี่ครับ ใสสวยเลยครับนวลจันทร์ ว่าจะกลับพอดีเลย ยอดเลย นี่ครับ ยอดเลยครับ ตัวที่สองครับผมตะกร้อ ว่าจะกลับบ้านพอดีเลย ยังไงขอปิดทริป วันนี้แค่นี้นะครับผม สุดยอดครับ ครับสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาแล้วครับผม ตอนนี้ก็เที่ยงแล้ว ได้เวลาเข้างานบ่ายสาม วันนี้ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จครับผม เกินคาด พอดีตั้งใจมาตกชิงหลิว แล้วก็เอาเบ็ดมาเผื่ออีกสองคัน คือตีตะกร้อหน้าดินคันหนึ่ง กับตกชิงหลิวคันหนึ่ง เอ้ย ตกแบบตุ้งติ้งคันหนึ่งสำหรับวันนี้ก็ถือว่าสุดยอดเลยครับผม วันนี้ได้เมื่อกี้ล่าสุดเลยครับ ก่อนจะกลับนวลจันทร์ใสใหญ่เลยครับผม สุดยอดเลย สำหรับวันนี้ก็ชิงหลิวก็น่าจะได้กำลังสองแต้ม แล้วก็ตุ้งติ้งอีกตะเพียนอีกสองแต้ม แล้วก็ปิดท้ายด้วยตะกร้อนวลจันทร์ใสสวยเลยครับผม แล้วก็ติ้งติ้งนวลจันทร์ใสสวยอีกตัวหนึ่ง สำหรับวันนี้ก็สรุปถือว่าดีครับผมวันนี้ไม่รู้จะพูดอะไรครับผม ก็ทีแรกก็ว่าจะไม่ถ่ายคลิป พอไปไปมาเอ้าลองถ่ายคลิปดูดีกว่า เผื่อจะได้เจอตัวใหญ่มั่งในที่สุดเราก็ได้เจอตัวใหญ่สมใจ และก็มีเพื่อนสมาชิกที่อยู่ฝั่งนู้นครับผม เมื่อกี้ไอตอนช่วงเช้าลากเบ็ดตกน้ำ น่าจะเป็นนวลจันทร์นะครับผม ก็ลงน้ำช่วยกันตีหาไปเกือบครึ่งชั่วโมง พอดีเจ้าของเบ็ดเขาตีเจอฝั่งนู้น ปลายังอยู่นะครับผม เบ็ดก็เจอ พอดีกำลังจะลงน้ำไปช้อนปลา ปลาดันหลุดครับ พอดีมันติดไม้ด้วย น่าเสียดายมากครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะๆที่เข้ามารับชมช่องตกปลาบ้านๆนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับผมที่เข้ามารับชม เดี๋ยว ยังไงพรุ่งนี้อาจจะ มาอีกแต่ไม่รู้จะมาตรงนี้หรือเปล่า ต้องรอดูก่อนเดี๋ยว เรามาดูผลงานครับว่าว่าวันนี้เราได้กี่แต้ม นี่ครับผลงานวันนี้ นวลจันทร์สองกำมังสองตะเพียนหนึ่ง สุดยอดครับเดี๋ยวไปถึงบ้าน เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งครับผม สำหรับวันนี้แค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ